ลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากได้งานฟีนิกซ์สีที่เน้นความร้อนแรง คิดว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่างญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อชิเกะ งานนี้เป็นหนึ่งในงานนกฟีนิกซ์ที่ผมภูมิใจมาก เหมือนเราได้ปล่อยความสามารถของเราออกมาอย่างเต็มที่ครับ วันนี้ที่ต้องทำก็มีขนนกในส่วนหน้าอก แล้วก็ ขนนกที่อยู่ด้านบน ที่เหลือคือเสร็จหมดแล้ว detail สีชัดดี วันนี้จะเป็นการทำคลิปง่ายๆ 1 วันของงานสักนกฟีนิกซ์แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอพักเบรกไปซื้อกาแฟกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถช่างเต้ยไป ช่างเต้ยคลองหลอด เดี๋ยวนี้ยังมีคนที่เอาพวงมาลัยมาห้อยที่รถอีกนะ
ใช่
เชื่อว่าจะทำให้ปลอดภัย
ใช่
งั้นก็ไม่ต้องทำประกันรถ เอา กาแฟอเมริกาโน่ decaf เย็นไซส์กลาง เห็นอย่างนี้แล้วอยากกลับไปวาดมั่งจังเลย
ชื่ออัครวัฒน์พงษ์พนิษโสพลครับ ตอนนี้อายุ 29 อาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ สักครั้งแรกก็ตอนอายุ 24 ฮะ เหตุผลที่สักเพราะว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่เห็นปุ๊บเราก็ชอบ เริ่มแรกก็ศึกษาข้อมูลว่าที่ไหนดีที่สุด ก็ศึกษามาประมาณ 4-5 เดือนถึงจะมั่นใจว่าจะเอาที่ไหน งานแรกก็สักกับพี่มิมครับ รอยสักแรกที่สักประมาณ 4 ปีที่แล้วครับก็สักเป็นรูปปลาคาร์ฟว่ายทวนน้ำตอนนั้นก็มีอุปสรรคชีวิตเยอะอะไรเงี้ยเหมือนว่าให้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราฝ่าฟันผ่านมันมาได้แล้วเหมือนปลาคาร์ฟที่ว่ายทวนน้ำเพื่อจะให้เปลี่ยนเป็นมังกรในตำนานของเขาฮะ ส่วน 2-3 ปีที่แล้วก็สักอีกข้างหนึ่งข้างขวาเป็นรูปฟีนิกซ์ช่วงนั้นก็มาทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านก็เลยมาสักเป็นนกฟีนิกซ์เหมือนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบใหม่แล้วสไตล์ใหม่เราก็เลยต้องมีฟีนิกซ์ในการที่เหมือนว่าเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนที่ลูกค้าอยู่กรุงเทพตอนหลังย้ายไปอยู่ลพบุรีเลยทำให้เดินทางไปกลับค่อนข้างลำบากจึงทำให้เวลาในการทำงานนั้นยืดออกไปอีก
ช่วงอกจะเจ็บเพราะว่ามันเป็นเนื้ออ่อนข้อศอกที่ติดกระดูกช่วงนี้จะเจ็บแบบจี๊ดแต่ส่วนหน้าแขนเนี้ยถือว่าสบายสบาย ก่อนสักก็อยากให้ถามใจตัวเองก่อนว่าชอบจริงหรือเปล่า เพราะว่าสักไปแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ มันเป็นการกำหนดชะตาชีวิตอนาคตเราไปเลย ถ้าเกิดครอบครัวไม่ชอบก็จะมีปัญหาเรื่องการงานด้วย ก็อยากให้คิดให้ดีก่อนศึกษาให้ดีก่อนว่ามั่นใจในทั้งแบบนี้แล้ว หรือว่าชอบจริงๆนะถึงสักไม่ได้แบบสักตามเพื่อนเนี่ยครับดูเรื่องความปลอดภัยของแต่ละที่แล้วก็ฝีมือช่างที่เราชื่นชอบครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นตัวงานตอนที่เราทำเสร็จ มาถึงช่วงตอบคำถามนะครับ มีทั้งเรื่องที่คนถามผมว่าสักยังไง สักราคาเท่าไหร่ เรื่องสักยังไงเนี่ยผมจะพยายามตอบคำถามของคนที่ถามในใต้คอมเมนต์ของ YouTube ทุกๆคนนะครับล่าช้านิดนึงก็ต้องขอโทษด้วย ส่วนสำหรับคนที่ถามว่าสักราคาเท่าไหร่ สักแบบนี้เท่าไหร่ สักงานนี้ราคาเท่าไหร่ ตรงส่วนเนี้ยผมขอไม่ตอบคำถามนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยทำมาเพื่อให้คนได้สัมผัสหรือเข้าถึงรูปแบบการสักทำให้คนได้รู้ว่าคนที่ต้องการสักหรือคนที่มีรอยสักเขาคิดยังไง รายการสักของผมเนี่ยสร้างความบันเทิงให้กับคนดูแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องการสัก ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่อยู่ด้านล่างได้แต่ผมขอไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับราคาแล้วกันนะครับ
ชื่อเต้นะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ มาสักเป็นคำพูดครับ แล้วมีขนนกแล้วก็เข็มทิศอยู่ข้างหลังครับ เข็มทิศเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้นำชีวิตเราว่าควรไปในทิศทางไหนครับขนนกเนี่ยแทนที่จะใช้รูปนกแต่อยากใช้ขนนกมากกว่าว่ามันสื่อถึงความเป็นตัวของตัวเองมากกว่าครับ ลายสักที่สักไปจะเขียนว่า the pleasure of the mighty obtained by the tear of the poor จะแปลว่าสิ่งที่เราได้มาแต่ละอย่างคือมันต้องมีอะไรไปแลกด้วยครับอีความหมายคือคนรวยจะใช้พวกคนจนนะครับสนองความต้องการของตัวเอง โดยที่ไม่รู้ว่าคนจนนะครับเขาลำบากขนาดไหนกว่าที่จะตอบสนองความต้องการของคนรวยคนนั้นนะครับ ตรงช่วงสีข้างจะเป็นอะไรที่เจ็บมากครับถ้าเกิดบางคนเนื้อเยอะเนี่ยอาจจะไม่เจ็บมากครับแต่สำหรับผมผมว่าเจ็บมากครับแต่ก็ทนได้ครับ สำหรับคนที่อยากมีรอยสักนะครับ แนะนำครับที่ร้านพี่มิมครับบริการดีครับ แล้วก็ออกแบบได้ถูกใจครับทีมงานในร้านเขาเป็นกันเองมากครับ มาถึงเราจะไม่เครียดแล้วก็เรื่องราคาเราก็คุยกันได้ครับ ถูกใจครับกับร้านที่สักไปวันนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมอยากจะมานำเสนอสินค้าตัวหนึ่งเป็นสินค้าที่สามารถบอกต่อได้ เอาไปทำธุรกิจทำงานอยู่บ้าน 5 นาทีต่อวัน คุณก็จะมีรายได้ เดือนละเป็นแสนรวย โอเคยัง
โอเค
เอาไปใช้ด้วยนะ พูดดีที่สุดในชีวิตแล้วเมื่อกี้